วออัววัว วออัววัว ตออัวตัว ตออัวตัว ซออิซิ ซออิซิ จอไอใจ จอไอใจ ลอแอะและ ลอแอะและ พอแอะแพะ พอแอะแพะ พอเอาะเพาะ พอเอาะเพาะ รอเอือเรือ รอเอือเรือ สอเอือเสือ สอเอือเสือ มอเอียเมีย มอเอียเมีย ลอเอะเละ ลอเอะเละ จออะจะ จออะจะ จอเอาะเจาะ จอเอาะเจาะ งอเอาะเงาะ งอเอาะเงาะ คออือคือ คออือคือ คออคอ คออคอ ขอเอาเขา ขอเอาเขา ขออขอ ขออขอ กอแอะแกะ กอแอะแกะ กอเอาะเกาะ กอเอาะเกาะ